สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาเริ่มกันที่เงินส่วนต่างประกันรายได้ยางพารา หรือว่าเงินชดเชยส่วนต่างประกันรายได้ยางพาราระยะที่สองนั่นเองนะคะ ที่บางท่านก็ได้รับทั้งงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ บางท่านก็ยังไม่ได้รับไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรก็สามารถติดต่อการยางแห่งประเทศไทยได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแจ้ง ส่วนต่างหรือว่าชดเชยนะคะ ส่วนต่างประกันรายได้ยางพาราทั้งสามชนิดตั้งแต่งวดที่หนึ่งแล้วก็ถึงงวดที่สามเลยนะคะว่าระหว่างงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สามงวดไหนจะได้เยอะได้น้อยกว่ากันนะคะ ยังไงก็ดูเป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปแต่ละอย่างแต่ละชนิดนะคะ ก็ได้ทำไว้ให้ดูแล้วสามารถเลื่อนลงใต้คลิปดูได้นะคะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้จะมาบอกนะคะว่าส่วนต่างแต่ละงวดแต่ละอย่างแต่ละชนิดนั้นจะได้เท่าไหร่นั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับยางสามชนิดนะคะที่ได้รับประกันรายได้ยางพารานะคะ ก็จะมียางแผ่นดิบคุณภาพดี กิโลกรัมละหกสิบบาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสดห้าสิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ยี่สิบสามบาทต่อกิโลกรัมนะคะสำหรับราคาประกันรายได้นั่นเองนะคะ มาดูงวดที่หนึ่งนะคะ งวดที่หนึ่งสำหรับยางก้อนถ้วยนะคะกิผลผลิตต่อกิโลกรัมนะคะ อยู่ที่ สี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนนะคะสำหรับงวดที่หนึ่งของยางก้อนถ้วยได้รับส่วนต่างอยู่ที่ สามบาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์นะคะสำหรับงวดที่สองยางก้อนถ้วย สามบาทหกสิบห้า สตางค์ งวดที่สาม สามบาทหนึ่ง สตางค์ค่ะสำหรับยางก้อนถ้วยสามงวดนะคะ ก็จะเป็นงวดที่หนึ่งนะคะที่ได้รับเงินสูงสุด สามบาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์นะคะ เมื่อคิดคำนวณออกมาแล้วสำหรับยางก้อนถ้วยนี้งวดที่หนึ่งจะได้หนึ่งไร่จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดสี่ นะคะสำหรับหนึ่งไร่นะคะ ส่วนรองลงมานะคะก็คืองวดที่สองนั่นเองได้รับส่วนต่าง สามบาทหกสิบห้า สตางค์จำนวนเงินต่อไร่หนึ่งไร่ได้หนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทค่ะ และงวดที่สาม สามบาทหนึ่งสตางค์หนึ่งไร่จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทสี่สตางค์นั่นเองนะคะ ก็สรุปได้ว่ายางก้อนถ้วยงวดที่หนึ่งได้เยอะที่สุดนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นน้ำยางสด น้ำยางสดนะคะ ราคาประกันอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทนะคะ ซึ่งในงวดที่หนึ่งน้ำยางสดได้ส่วนต่าง สี่บาทสิบสี่สตางค์ งวดที่สอง เจ็ดบาทสิบเจ็ดสตางค์ งวดที่สาม แปดบาทยี่สิบสองสตางค์นะคะ แล้วก็ได้เยอะที่สุดเลยนะคะ ก็จะเป็นงวดที่สามที่จะถึงนี้นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ก็จะมีการจ่ายเงินงวดที่สามนะคะ สำหรับน้ำยางสดสูงสุดคือ แปดบาทยี่สิบสองสตางค์ จำนวนเงินต่อไร่ก็คือได้ หนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทสี่สตางค์ต่อไร่นะคะ สำหรับน้ำยางสด รองลงมาก็เป็นงวดที่สองค่ะ ได้ เจ็ดบาทสิบเจ็ดสตางค์ จำนวนเงินต่อไร่ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทสี่สตางค์นั่นเองนะคะ และงวดที่หนึ่ง สี่บาทสิบสี่สตางค์ จำนวนเงินต่อไร่ แปดสิบสองบาทแปดสตางค์นั่นเองนะคะ สรุปแล้วนะคะก็คือน้ำยางสดได้รับสูงสุดก็คืองวดที่สามที่จะถึงนี้นะคะ สำหรับยางแผ่นดิบนะคะ ราคาประกันอยู่ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ในรอบที่หนึ่งหรือว่างวดที่หนึ่งและงวดที่สอง ยางแผ่นดิบไม่ได้รับประกันรายได้นะคะ ก็คือไม่ได้ชดเชยส่วนต่างประกันรายได้นะคะ แต่ว่างวดที่สามนะคะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ได้มีการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างประกันรายได้ยางพาราระยะที่สอง อยู่ที่นะคะ สองบาทสิบห้าสตางค์ค่ะ สำหรับยางแผ่นดิบนะคะ ก็จำนวนเงินต่อไร่ในงวดที่สามนี้นะคะ ยางแผ่นดิบจะได้ สี่สิบสาม บาทต่อไร่นั่นเองนะคะ และนี่ก็คือการเปรียบเทียบราคา ตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่สามนะคะ ยางสามชนิดก็มียางแผ่นดิบ ยางก้อนถ้วย และน้ำยางสดค่ะ ก็ดูกันว่างวดไหนได้เยอะที่สุดนะคะ ก็ลองไปคำนวณกันดูแล้วกันนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากคำนวณก็ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลองเลื่อนลงไปนะคะ ดูว่างวดที่หนึ่ง งวดที่สอง งวดที่สาม คำนวณอย่างไรนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ